สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุคู่สุคนเด้อ พบพ้อกับบ่าวจอนนี่อีกแล้วพี่น้อง หน้าตาดีมีแนวเฮ็ด เฮ็ดกินแซ่บ นี่จอนนี่ก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะ จอนนี่ก็พาพี่น้องมาเก็บหมากแข้งไปขายให้น้องเพิ่นแหละพี่น้อง ได้เท่าใดก็ให้น้องเพิ่นเบิดแหละ เพราะว่าน้องเพิ่นเป็นคนมาเก็บ จอนนี่เป็นคนมาถ่ายให้ซื่อๆ
สบายดี
โลหนึ่งก็บ่แพงดอกพี่น้อง โลหนึ่ง 3,000 กีบ โล 3,000 พี่น้อง แต่คันเต็มกระหม่องนี่ก็คือสิหลายโลอยู่ หมากแข้งมันหนักอยู่ จับสองมือแหม แต่เบอร์ก็ออกมาแล้ว ออกมาเครือ หมากแข้งก็เก็บอยู่สวนบ่าวจอนนี่แหละพี่น้อง หลายหลาย จะมีคนมาเก็บมาขายตลอด มีแต่คนมาเก็บ แต่ก็หลายคือเก่า เพราะหลายกอแฮงพี่น้อง เสียงกระโลงงัวก็ดังๆ เก็บเอา เก็บเอา อยากได้เงินก็ต้องเก็บเอาเด้อ โลหนึ่ง 3,000 ถ้าเป็นเงินไทยก็บ่ฮอด 20 บาทดอกพี่น้อง โลหนึ่ง 15 บาทบ่ ประมาณนี้แหละพี่น้อง ประมาณ 15 บาท อยู่กับบ่าวเออีกแล้วพี่น้อง เพิ่นมาเก็บหมากแข้งไปขาย เบิดแล้วบ่ เบิดแล้วก็มาเก็บสุมต่อไป มีหลายกออยู่ บางกอก็ดก บางกอก็บ่ดก หมากแข้งกะพี่น้อง เพราะว่ามีคนมาเก็บตลอด เสียงกระโลงงัวก็ดังๆ เห็นงัวก็ลุกใช่ไหมเนาะ อันนี้ก็เป็นสวนบ่าวจอนนี่เองพี่น้อง แต่ว่าบ่มีแนวปลูกหั้นนะ ก็เลยให้เพิ่นเลี้ยงงัวก่อนปีนี้ ปีหน้าก็มีแนวปลูกค่อยปลูก เพราะยังบ่มีทุนปลูกหยังกะ ปะไว้ก็ปะไว้ล้าๆ ก็เลยให้เพิ่นเลี้ยงงัวซะ ฮั้วก็ให้เพิ่นแปลงเอา โอ้ย สุมนั้นหลายๆ หลายๆ พี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ หมากแข้หลายๆ ก่อนสิขายนี่ก็สิแบ่งเอาจักหน่อยครับพี่น้องไปเอ็ดอันกิน เอ็ดเขาเจ้าเอิ้นเนียง บางคนเอิ้นเนียง เจ้านี่เอิ้นแจ่ว เอาหมากแข้งไปต้ม ต้มแล้วก็ปิ้งปลา แล้วก็ตำพี่น้อง ตำใส่กับปิ้งปลาแห้ง แจ่วใส่ปลาแห้งแซ่บๆ ว่าแล้วน้ำลายแตกอยากกินข้าว เดี๋ยวจอนนี่สิเฮ็ดให้พี่น้องกินเบิ่งเด้อ อาหารแบบนี้ก็แซ่บคือกันพี่น้อง จี่หมากเผ็ด ต้มหมากแข้ง ปิ้งปลาแห้ง ตำใส่กันบัดนี้ แซ่บแท้แน่นอน จอนนี่รับประกัน ฝนก็ตกอีกแล้ว ตกเบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้บ่ฮ้อน แต่กะถ่ายคลิปลำบาก เพราะว่าฝนตก สบายแนวหนึ่ง ลำบากแนวหนึ่งพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ไปเบิ่งต้นต่อไป เก็บหมากแข้งพี่น้อง หมากแข้งก็หลายหลาย เป็นป่าหมากแข้งแถวนี้พี่น้อง บักหลายกอแฮง แต่ว่าฮก ฮกแต่ก็หลาย เพราะว่าเพิ่นจะเป็นป่าหมากแข้ง พอหล่น แก่นเพิ่นจะหล่นลงก็ขึ้น แก่นลง หล่นลงก็ขึ้น ขึ้นสู่ปีสู่ปีหั้นนะ ขึ้นเองตามธรรมชาติ เฮาบ่ได้ปลูกพี่น้อง อันนี้เพิ่นมาเก็บตลอดก็ยังหลายคือเก่าพี่น้อง เพราะว่าไผก็มาเก็บ ถ้าหมากแข้งบ่มีเจ้าของบ่ได้ปลูก แต่คันว่าเจ้าของ คันเป็นเจ้าของก็คือจะเป็นจอนนี่เป็นเจ้าของ เพราะว่าอยู่ดินจอนนี่เด้ ทางพุ้นก็หลาย ทางหลังพุ้นนะ หลายหลาย เป็นป่าหมากแข้งพี่น้องเอ้ย เบิดแล้วบ่ เอ้ย ยังหลายๆ อยู่ก็ อย่าละ บ่เอาเบิดดอก บ่เอาร่อนดอก ไปให้เพิ่นมาเก็บแหน่ เด้ ทางหลังหั้นเด้ หลายๆ หั้นนะ ทางหลังเห็นบ่ เออ หั้นนะ หลายกออยู่ทางหลังเพิ่นก็หลายๆ สี่ห้ากอนี่ ซ้ำสิเก็บ คะแนนมันพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินกะ ถึงสิน้อยเนาะ น้อยกะบ่ควรดูถูกเงินหั้นนะ น้อยกะมาเก็บ คะแนนพอมัน น้อยกะทอดน้อยใส่หลายก็ได้หลายคือกัน โลถึกๆ หนึ่งพี่น้องเอ้ย โลหนึ่ง 3,000 กีบ โลหนึ่งบ่ฮอด 15 บาทซ้ำบ่ แต่เฮากะเก็บ เฮาอดทนพี่น้องเอ้ย เนาะ ได้ คันเต็มกระมองก็จะได้หลายโลอยู่ หมากแข้งมันก็บ่ได้ว่าเบาปานใด บ่าวเอ๊ะก็เก็บงบๆ อย่างเดียว มีเว้าเลยเนาะ FC ว่าอยากยินเสียงบ่าวเอ๊ะเด้ โดย เดี๋ยวเพิ่นลึงเพิ่นก็สิเว้าอยู่ดอกพี่น้อง เพิ่นยังบ่ลึง ขนาดตอนนี้อยู่เฮือนยังบ่ค่อยได้ยินเสียงน้องเว้าปานใด อยากกินน้ำเด้เนาะพี่น้อง มันลืมเอาน้ำมาแหมพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกตลอดเลย มืดมื้อมืดเว็น เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุด เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุด หมากแข้งก็หลายหลายพี่น้อง เป็นป่าหมากแข้งแถวนี้พี่น้อง ฝนก็ตกอีกแล้ว โอ้ย เปียกทั้งอ้ายทั้งน้อง จั่งใดพี่น้องก็อย่าฟ้าวเบื่อบ่าวจอนนี่เด้อ ฟังเสียงบ่าวจอนนี่ไปก่อน ให้น้องกับแม่จอนนี่ลึ่งแล้วจึงค่อยฟังเสียงน้องกับแม่จอนนี่เด้อ แม่ก็เริ่มลึ่งแล้ว ยังแต่น้องยังพี่น้อง แม่ก็เริ่มเว้า เริ่มเว้า เริ่มเก่งเลย ยังแต่น้องยังบ่กล้าเว้า ก็ข้างหลังอันนี้ ก็ข้างหลังก็หลายๆ งามงามพี่น้อง มาซื้อซอยน้องจอนนี่ดูไว้พี่น้อง หมากแข้งนี่นะ เดี๋ยวส่งเด้อ ไผซื้อเดี๋ยวจอนนี่จะไปส่งเองถึงที่เลย <laughs> เอากุบพี่น้องเอ้ย เอากุบกั้งฝน โทรศัพท์ก็ได้ ย้านโทรศัพท์เปียก เพิ่นซื้อให้ก็ต้องรักษาให้ดีนะพี่น้องนะ โทรศัพท์นี่ก็รักษาเต็มที่พี่น้อง เอากุบเอาหยังมากั้ง ย้านอันเฮาบ่ได้ไปคันฮ่มมา ย้านโทรศัพท์เปียกฝนตก ได้หลายแล้วบ่เอะ
สิเต็มแล้ว
เอาจนเต็มกระมองมันบ่ เบิ่งดู พี่น้อง สิเต็มกระมองละ เก็บแป๊บเดียว หลายหลาย เอาไปเบอร์หั้นนะ เบอร์ก็เอาบัดนี้ เอาแต่มากว่ะ เอาเสื้อออกดู พี่น้อง หลายหลาย ไปเก็บเต็ม พี่น้องมาเบิ่งเด้อ มาเบิ่งผู้บ่าวเกาหลีไปเก็บหมากแข้งไปขาย จนนี้อยากกินน้ำแห้งๆ เว้าสิบ่ออกแล้วพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้เอาน้ำมากินนำ เบิดแล้วบ่ เบิดแล้วไปเบิ่งสุมต่อไป บัดนี้เราก็มาเก็บสุมต่อไป ถ้าสุมนี้เบิดก็ไปเก็บสุมต่อไปอีกพี่น้อง <laughs> สิเต็มกระมองแล้วพี่น้องเอ้ย เก็บแป๊บเดียว เพราะว่ามันหลาย สิสวดกะมองแล้วพี่น้องเอ้ย หมากแข้งก็ได้ นี่สิเอาจนเต็มกะมองพุ้นแหละ ขายได้หลาย เอาใส่ว่ามันถืก เฮาก็ต้องเอาไปหลายๆ พี่น้อง หลายๆ โลตื่มกัน เบิดแล้วบ่สุมนี้ สุมน้อยสุมน้อยเนาะ เมื่อสุมนี้เฮาก็จะได้ไปหาสุมต่อไปอีกพี่น้อง เก็บเอาเทื่อละสุมละสุมพี่น้อง เทื่อละสุมก็บ่ได้อันนั่นดอก บ่ได้อยู่ไกลกันดอก สุมติดๆ กันนี่แหละ หลายอยู่เนาะเอ๊ะเนาะ แค่นี้มันมาเก็บพี่น้องหลายหลาย หมากแข้งอยู่สวนบ่าวจอนนี่นะ หมากแข้งตามธรรมชาติ มี FC โอ้ยพี่น้อง ว่าให้พี่น้องฟังเด้อ มี FC ว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นเม้นว่าน้องตี้น้องต้าคิดฮอดเป็นตาอีตน จอนนี่ก็คิดฮอดน้องตี้น้องต้าคือกัน เดี๋ยวมื้อใดว่าง เมื่อนี้บางทีว่างสิโทรเล่นนำเพิ่นอยู่ น้องตี้กับน้องต้า บ่ได้ยินเสียงโดนละเด้ อยากไปอีกนำแต่ย้านโควิดนะพี่น้อง คันบ่มีโควิดจอนนี่ก็ไป คันโตนี้ไปจอนนี่ต้องได้กักโตแม่พี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้โควิดระบาด คันโตนี้มาบ้านโตนี้ก็ต้องกักโตอีก 14 มื้อ ไปพุ้นก็ต้องกักโตอีกแบบนี้นะ มันเลยบ่คุ้ม ไปบ้านเจ๊ฝรั่งบางทีบ่ได้กักดอก แต่ว่าถ้าโจนี่มา ไปพุ้นมาสะหวันนะเขตมาบ้าน เพิ่นก็สิหาว่าอยู่กลุ่มเสี่ยงหั้นนะ โจนี่ก็ต้องได้กักโต ก็เลยบ่อยากไปตอนนี้ ให้โควิดซาแล้วค่อยไป คิดฮอดก็สิอดเอาดอกพี่น้องเนาะ บ่ได้ยินเสียงโดนละ ตื่นเช้ามาจะได้ยินเสียงน้องต้า ไอ้จอนนี่ ขอเงินแน่ ตื่นมาก็จะได้ยินเสียงน้องตี้น้องต้าตลอด บางมื้อน้องต้าเพิ่นก็ไปล็อกไอ้จอนนี่ไว้ในห้อง <laughs> ตื่นดึกดึกพี่น้อง ตี 5 ตื่นแล้วน้องต้านะ ตื่นพร้อมพ่อเพิ่น ตี 5 ซุมื้อซุมื้อ โจนี่ลุกมาตี 5 ก็มาเห็นโตนี้น้องต้านั่งอยู่อันหน้าประตู บางมื้อเพิ่นก็ล็อกไอ้จอนนี่ไว้ จอนนี่ก็ต้องได้ปีนประตูออกมา ปีนประตูป่องเอี่ยม ฟ้าฮ้องเลยพี่น้อง คิดฮอดทางครอบครัวสุขสันต์หรรษาเด้พี่น้อง ทางบ่าวจอนนี่กับครอบครัวสุขสันต์หรรษา 2 <laughs> อันนั้นครอบครัวสุขสันต์หรรษา 1 เวลาไปไสมานี่ โอ้ย แล่นกอดแข้งกอดขาน้องตี้น้องต้า เหมือนแม่เพิ่นตั๋ว มื้อจอนนี่ไปซื้อกะโหลนำมันเจ๊พอลล่า แม่เพิ่นตั๋วว่า ไอ้จอนนี่เมือแล้ว แล่นมา ฟ้าวแล่นมาหาว่า อีแม่ตั๋วว่าไอ้จอนนี่เมือแล้วว่าซั่น เพิ่นว่า แทนเพิ่นจะแล่นไปหาแม่เพิ่น หาอันเจ๊พอลล่า แล่นมาหาบ่าวจอนนี่พี้ เพราะเพิ่นย้านบ่าวจอนนี่เมือเด้ เก็บ หลายหลายพี่น้อง ที่เต็มกะมองแล้วเด้ แกะสุมนี่ก็พอละเอ๊ะ ได้กินข้าวแฮงแล้วพี่น้องเอ้ย เก็บเอาสุมนี่จอนนี่ก็ได้เมือเฮือน อยากกินข้าว อยากกินข้าว บ่อ้วนจั่งใดพี่น้องเอ้ย อยากกินข้าวเก่ง แม่ย่างอันปลาไว้ให้นะ สองขาเพิ่นอยู่เฮือนนะ ตัวนี้กินแป๊บเดียวเบิด หลายหลายพี่น้อง สุมนี้งามงามแท้ สุมใหญ่ๆ สุมนี้ สุมก็เรียงติด สุมอันก็บ่ได้ไกลกันพี่น้อง เพิ่นขึ้นใกล้ๆ กัน พอแก่นเพิ่นหล่นแล้วก็ขึ้นจั่งซี้แหม นอนลงมาเอ๊ะ กลางๆ เห็นหลายๆ ฝากพุ่นเด้ เออ โอ้ย เสียงฮ้องๆ <laughs> ลูกสาวอีแม่ก็ไปใส่กับไปนำอีกแล้ว ค่ะ ตอนนี้ไปนั่งเล่นเฮือนหมู่พี่น้องเอ้ย หมาก็ไปนั่งเฝ้า ไปใส่กับไปบ่ได้ พอแล้วบ่เอ๊ะ เอาง่ายๆ ก็พอละ งามงาม เบิ่ง มาเบิ่งดู หลายบ่ เบิ่ง ป๊าด พี่น้อง มะแข้งเฮาหลายหลาย จั่งใดก็ขอบใจ FC ทุกคนเด้อที่ให้กำลังใจ และก็ติดตามบ่าวจอนนี่ตลอดเลยพี่น้อง จั่งใดก็ขอบใจหลายๆ FC บางคนบ่าวจอนนี่ว่าลงคลิปอันนี้เด้อว่าซั่น ลงคลิปแบบพี่น้อง ลงคลิปหลายๆ หั้นนะ บางเทื่อก็แบบนี้นะ จอนนี่ไปมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายไปนู่นไปนี่หลายอย่างเบิดมื้อ ก็เลยลงคลิปน้อย บางเทื่อไปบ่แม่นว่าไปถ่ายแต่คลิปหั้นนะ คือไปคือเฮาไปจริงจังเนาะพี่น้องเนาะ คือไปแล้วเฮาไปจริงจัง คือไปหาอยู่หากินอีหลี บ่แม่นว่าสิไปถ่ายแต่คลิปแล้วก็เมือแบบนี้นะ เฮาก็เลยได้คลิปน้อยบางเทื่อนะ แต่บางเทื่อจอนนี่ก็พยายามถ่ายได้คลิปหลายๆ ให้พี่น้องเบิ่ง แต่ไปเล่นๆ พัดเฮาพัดไปเวียกอีหลีหั้นนะ ถ่ายชีวิตประจำวันของจอนนี่อีหลีให้พี่น้องเบิ่งว่าจอนนี่เฮ็ดหยังอยู่ใด แบบใด แต่ละมื้อกินแบบใด สำหรับนี้ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อ อย่างใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดใบมะข่า ใบมะกรูด <laughs> ตะไคร้ให้บ่าวจอนนี่เด้อ สบายดี สวัสดีครับ